มีอีกท่านหนึ่งถามมาว่ารู้ทันความคิดและความโกรธของตัวเองเนี่ยคืออะไร การรู้ทันได้เราต้องรู้ว่า อะไรคือตัวรู้ จิตคือผู้รู้ สติว่าการระลึกรู้ ถ้าเราเจริญสติหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งให้อยู่กับ นะความคิดก็ดีหรือว่าความโกรธก็ดีมีสติดูมันดูมันจากหนึ่งนาหนึ่งวินาทีสองวินาทีสามวินาทีต่อเนื่องต่อเนื่องมันจะสั่งสมทับทวีความตั้งมั่นเข้าไป ในระหว่างที่ความคิดหรือความโกรธที่มันกำลังดำเนินไปอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะมันดำเนินไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณแค่ว่ามันดำเนินไปตามสภาพของมันนะนะ นะตอนนี้สติของเราเนี่ยก็ค่อยๆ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 ดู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 มัน อาจจะเป็นร้อยวินาทีพันวินาทีอะไรก็ต่างๆก็ช่างมันก็ต่อเนื่องกันไปมากๆส, สติมันก็มีกำลังมากเข้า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  สมมติว่าความคิดมันมีขอบเขตอยู่ จำนวนประมาณนะขนาดความยาวมาสักแค่นี้แต่สติของเราดำเนินดำเนินจนกระทั่งทันมัน พอมันทันปุ๊บเนี่ยความสมาธิเนี่ยความหนักคือความตั้งมั่นเนี่ยมันหนัก นะไม่แพ้ความคิดหรือความโกรธแล้วเนี่ยปุ๊บมันก็จะเข้าไปดับทันทีเลย พอมันทันกันมันก็ดับเลยนะแล้วเรายิ่งสติของเรายิ่งดีขึ้นไปอีกเนี่ยเราก็แจ๋วเลยความคิดกับความโกรธของเราเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้เลย มันก็เราก็จะรู้จักตัวผู้รู้ที่มันเฉยๆเพราะสติทำให้เกิดสมาธิทำให้เกิดความเฉย เพราะนั้นในส่วนที่ความคิดที่เกิดขึ้นตั้งอยู่มันก็เลยดับไป ผ่านไปหรือความโกรธที่เกิดขึ้นตั้งอยู่นั่นก็ถูกระงับก็ถึงได้บอกว่าเวลา โกรธขึ้นมาเนี่ยนะใครๆมายั่วให้เราโกรธขึ้นมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแปดเก้าสิบหรือถึงร้อยเลยก็กระช่าง มันการเนี้ยเราเอาสติของเราไปอยู่กับไอ้การนับนั่นแหละ นะมันก็จะได้ช่วยระงับเปลี่ยนเบนใหม่ แทนที่จะอยู่กับความโกรธก็มาอยู่กับสติก็อยู่กับหนึ่งสองสาม จนกระทั่งมันมีพลัง พอปุ๊บเนี่ยพอเราไปเทียบกับความโกรธอ้าวไอ้นี่สติของเราเนี่ยความตั้งมั่นของเรามันสูงกว่าความโกรธแล้วมันก็เลยเฉยๆความโกรธก็เลยดับ แม้กระทั่งความคิดกันในทำนองเดียวกันมันก็ดับ เป็นการข่มทับดับแบบสมาธิ สติเท่าทันนะนะ